ตรงนี้มีหอบค่ะ ใกล้ถึงตัวน้ำตกแล้ว ไปโน่น ใกล้ถึงแล้ว เห็นละอองน้ำตกแล้ว เป็นหมอกแล้ว ใกล้ถึงแล้วค่ะ น้องโบอยู่นั่น หลานสาวไปถึงก่อนละ เดินลงเล็กน้อย เนี่ย วันนี้เรามาตอนเย็นนะคะ เลยไม่ค่อยมีคน มีแต่พวกเราไม่กี่คนค่ะ ที่ถ้ามาตอนที่แบบว่าวันหยุดหรือเทศกาลเนี่ย